คนที่พักแล้วก็เขาก็เดินไปนะครับ เดินไปตามทางนะฮะ เราก็จะเป็นหาทางขึ้น ไปจุดที่พักกินข้าวนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวกลุ่มที่เดิน เดินกลับเดินลงมาสวนทางบ้างแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกหาบนะฮะ นี่แหละครับ เริ่มเดินสวนทางมาแล้วนะครับ ครับเดินมาแล้ว อันนี้ก็ที่กำลังนั่งพักเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินขึ้นไปกัน นะครับ
เดิน
ครับ
เดินไปอัพไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย
เอาอัพได้เพราะว่ามันมีสัญญาณนะครับ <laughs> เอาให้คุ้มมาเลยนะฮะ นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่นั่งพักอยู่นะครับ
ฮะ
นี่ก็จะขึ้นไปนอนอย่างเดียวเลยนะคนเนี้ย
ไม่ใช่
อ๋อ
เสียงดังนะครับ
แรงดี
อ๋อลูกคุย
โอ้